ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสาระดีๆเช่นเคยนะคะสำหรับการตอบคำถามของ เอฟ ซี หรือคุณผู้ชมของเราทางช่อง Inbox นะคะสำหรับครั้งนี้เนี่ยเป็นคำถามที่จริงๆแล้วเกรซชอบนะดีมากเลย เพราะว่าเป็นเรื่องของภาษีนะคะคำถามมีอยู่ว่านะคะ ถ้าผ่อนบ้านเนี่ยค่ะผ่อนบ้านอยู่เนี่ยสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้หรือไม่นะคะ แล้วก็ลดหย่อนได้จริงไหมอ่ะเอาคำถามก่อน ถ้าเราผ่อนบ้านอยู่เรานำไปลดหย่อนภาษีได้ไหม ตอบคำถามตรงนี้เลยนะคะ ว่านำไปลดหย่อนได้ แต่นะคะ แต่มีเงื่อนไขนิดนึง ไม่ได้หมายความว่านำยอดผ่อนต่อเดือนหรือต่อปีนะคะ เพราะไปคิดภาษีอ่ะจะหนึ่งปีใช่ไหม ไม่ได้หมายความว่าเอายอดผ่อนทั้งหนึ่งปีเนี่ยไปลดหย่อนนะคะ เวลาที่เราจะลดหย่อนภาษี เวลายื่นภาษีเนี่ย ส่วนที่เรานำไปลดหย่อนได้เนี่ย เป็นในส่วนของดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยในการผ่อนเท่านั้นนะคะ นั่นหมายความว่า เอ่อ อ่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เราผ่อนบ้านอยู่เนี่ย สมมติ หนึ่ง ปี เอาเป็นยอด หนึ่ง ปีเลยนะคะ หนึ่ง ปีเนี่ย เราชำระไปที่ หนึ่งแสน บาท อ่ะ หนึ่งแสน ก่อน โดยที่เป็นเงินต้นนะคะ เป็นเงินต้นประมาณ เจ็ดหมื่น อ่ะ เป็นดอกเบี้ยที่ สามหมื่น อันนี้ก็คือต้องไปแยกคิดอีกทีเนาะ เพราะว่าจะคิดเป็นรายเดือนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีว่าโดนต้นเท่าไหร่ เงินดอกเบี้ยเท่าไหร่ ฉะนั้นพอครบ หนึ่ง ปีแล้วนะคะ เราต้องดูว่าในส่วนที่เราจ่ายเป็นดอกเบี้ยไปในการผ่อนบ้านเนี่ย เป็นวงเงินเท่าไหร่ อย่างกรณีนี้เกรซยกตัวอย่างไว้ก็คือ สามหมื่น บาทนะคะ เราก็สามารถนำไปยื่นนะคะ ลดหย่อนได้ใน หนึ่ง ปีนั้นนะคะ ก็คือต้องไปกรอกข้อมูลจริงๆแล้วอะค่ะ เราก็มีคำถามเพิ่มเติมเนาะ <laughs> จริงๆแล้วมันมี inbox ว่าอ่านลดหย่อนได้ไหม แล้วก็ถามต่อด้วยนะว่าลดหย่อนได้สูงสุดเท่าไหร่ ทีนี้ค่ะ ถ้าเราลดหย่อนกรณีนี้ได้ สามหมื่น ที่เกรซยกตัวอย่างมา แต่ว่านะคะวงเงินของการลดหย่อนดอกเบี้ยของตัวบ้านเนี่ย เขาจะให้เรายื่นได้ไม่เกินนะคะ หนึ่งแสน บาทต่อ ต่อหนึ่งหลังต่อหนึ่งหลังนะคะ นั่นหมายความว่าอันนี้อ่ะเราเรายื่นหลังนี้ก่อน หลังนี้ได้ สามหมื่น อ่ะ <laughs> เราก็เอาไปเอาไปลดหย่อนที่ สามหมื่น แต่ถ้าเกิดเรามีมากกว่าหนึ่งหลัง ก็นะคะ ก็ต้องมานั่งดูกันว่าเราจะลดหย่อนได้ยังไง แต่ว่านะคะ ในวงเงินตรงนี้เนี่ย เขาให้ หนึ่งแสน บาทต่อหนึ่งหลังในการยื่นลดหย่อนเรื่องของภาษีนะคะ ทีนี้เราก็ต้องดูนะคะว่าอันนี้เป็นสาระดีๆที่จะต้องไปศึกษาเพิ่มอีกนิดนึงในการกรอกข้อมูลในการเสียภาษีประจำปีของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้อย่าลืมนะคะ เราต้องกรอกข้อมูลด้วยนะ เพราะว่ารายละเอียดในการซื้อในการผ่อนหรือประกันอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเราไม่กรอกข้อมูลไม่ลงไว้ในการยื่นภาษีเนี่ยค่ะ ลดหย่อนไม่ได้นะคะ เราต้องมีเอกสารมีข้อมูล มียอดมีที่มาที่ไปของตัวเลขตรงนั้นถึงนำมาลดหย่อนได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะสำหรับปีหน้าถ้าใครที่ยังไม่เคยเอาดอกเบี้ยของตัวผ่อนบ้านไปทำเรื่องลดหย่อนภาษีเนี่ยปีต่อไปอย่าลืมนะนำเอกสารที่เรา ที่เราจ่ายอยู่ ถ้าเราไม่แน่ใจอ่ะเกรซแนะนำ โทรไปที่ธนาคารที่เราผ่อนบ้านอยู่ ถามเขาเลยค่ะว่าในหนึ่งปีที่เราผ่อนไปแล้วเนี่ยเป็นส่วนของดอกเบี้ยวงเงินอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เพื่อให้ได้ตัวเลขที่ชัดเจนเนาะเพราะว่าบางครั้งเราก็ยังไม่รู้เอาจริงบางคนอาจจะไม่รู้เลยซ้ำว่า ทุกวันนี้ผ่อนบ้านอยู่ในใบเสร็จออกมาเดือนละ เจ็ดพัน แปดพัน หรือ หนึ่งหมื่น เนี่ย อ้าวเป็นเงินต้นเท่าไหร่ เป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สอบถามไปที่ธนาคารพอได้ตัวเลขแล้วนะคะ ตอนจะยื่นเสียภาษีก็นำมากรอกลงในข้อมูลด้วยนะคะว่าเราขอลดหย่อนในส่วนของดอกเบี้ยนะคะของตัวที่เราผ่อนบ้านอยู่ ก็จะสามารถลดเรื่องของภาษีประจำปีของเราด้วยเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ตอบกันไปแล้วเนาะเป็นสาระดีๆที่หลายๆคนถามมาขอบคุณสำหรับทุกๆคำถามนะคะ ก็จะพยายามไปไล่เลียงอ่านดูนะคะ ว่ามีใครถามอะไรมาบ้าง ก็จะนำเอาคำถามนั้นมาตอบให้นะคะ หลายๆคนก็จะได้มีความรู้เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกู้การผ่อนที่ดิน คือเป็นการรวมๆเลยอสังหาทั้งหมดนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีความรู้เนอะหรือมีใครมีคำถามอะไรก็ inbox เข้ามาได้นะคะ ถ้าเกรซทราบเกรซก็จะเอามาเล่าสู่กันฟัง แต่อันไหนที่เกรซไม่ทราบเกรซก็จะไปหาข้อมูลเพิ่ม แล้วก็เอามาเป็นข้อมูลให้กับคนที่รอฟังอยู่นะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ